สวัสดีค่ะ ชื่อศิริรัตน์นะคะ ชื่อเล่นชื่ออีทค่ะ ก็ได้พูดคุยกับคุณหมอก่อนว่าจะต้องทำส่วนไหนบ้าง เพราะว่าผมจะมีลักษณะเว้าแหว่งและหน้าผากเถิกนะคะทำให้ไม่มั่นใจก็เลยตัดสินใจมาดีกว่า ให้ดูมั่นใจขึ้น แล้วก็เหมาะกับอาชีพที่เราทำด้วยเราเจอผู้คนเยอะ เราทำให้แบบว่าเวลาออกเจอผู้คนเราไม่มั่นใจเลย อาทิตย์สองอาทิตย์โทรมาปรึกษาคุณหมอก่อน แล้วก็ตัดสินใจทำเลยไม่ได้รอนาน เราก็ศึกษามาพอสมควรค่ะ แล้วก็เห็นรีวิวของคุณหมอที่ Ultima Hair Center ประมาณ 2 อาทิตย์ก็ตัดสินใจมาปลูกผมที่นี่เลย 14 วันแล้วค่ะ วันนี้มาตัดไหม แผนดีมาก แล้วก็ มั่นใจขึ้นเยอะ